เมื่อพูดถึงสีแดงนะคะ จะบ่งบอกถึงความสปอร์ตความร้อนแรงอยู่แล้วค่ะ กับรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนั่นก็คือ Mercedes-Benz SLK สองร้อย นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเรียกว่าน้อยมากๆค่าสุดพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมกับออปชั่นที่จุใจ เดี๋ยวเราไปรับชมเขากันดีกว่าค่ะ ได้ว่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆกับ SLK สองร้อย นะคะ และคันนี้เข้ามาพร้อมกับสีพิเศษด้วยค่ะ กับสีแดง Jupiter Red สุดจี๊ดเลยนะคะ ต้องรีบจองให้ทันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่านานๆจะเข้ามาสักครั้งค่ะ กับงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาท คุณผู้ชมก็สามารถขับรถสปอร์ตเปิดประทุนสุดหรูได้แล้วนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีดีไซน์ความเป็น SLK ค่ะ นั่นก็คือลักษณะตัวถังรถนะคะ ที่มีด้านฝากระโปรงใหญ่กว่ารถซีดานทั่วไป แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อ AMG ขนาด สิบแปด นิ้ว สังเกตในส่วนตัวฝากระโปรงนะคะ จะมีช่องระบายอากาศค่ะ ช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้ SLK สองร้อย นะคะ จะเป็นรถสปอร์ต roadster เปิดประทุน สอง ประตู และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นหลังคาแก้วด้วยค่ะคุณผู้ชม ที่สามารถนะคะ เปิดปิดนะคะ ด้วยระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น แต่หากคุณผู้ชมนะคะ ขับรถด้วยความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตร ก็สามารถเปิดปิดหลังคาแก้วตรงนี้ได้ลักษณะตัวรถนะคะ เขาจะมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่ารถซีดานทั่วไป เพื่ออรรถรสของการขับรถสปอร์ต roadster แบบจริงๆนั่นเองค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ top speed ทำสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าทั้งหรูแล้วก็ทั้งแรง แล้วก็สปอร์ตสุดๆกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะสำหรับดีไซน์ด้านหลังของ SLK สองร้อย สีแดงสุดจี๊ดคันนี้นะคะ ก็บ่งบอกความเป็น SLK อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ได้อย่างลงตัว ดีไซน์ไฟท้ายนะคะ มีความสวยมากๆ รับกับ diffuser ด้านล่างแบบปลายท่อคู่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่สัมภาระได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กรณีเวลาที่เราจะเปิดหรือว่าปิดประทุนคุณลูกค้าทุกท่านต้องดึงฝาครอบตรงนี้ลงมาก่อนนะคะ จึงจะสามารถเปิดแล้วก็ปิดหลังคาประทุนได้ค่ะสำหรับภายในนะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำค่ะ แล้ว belt นิรภัยคันนี้ก็เป็นสีแดงด้วยนะคะ พิเศษมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ จับคู่กับเกียร์แบบเจ็ด speed ด้วยค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นแบบ Comand Online ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีเครื่องเสียง Logic เซเว่นอย่าง Harman Kardon Sound อีกด้วยนะคะ ให้ความเพราะสุนทรีตลอดการเดินทางเลยค่ะ ด้านบนเป็นหลังคาแก้วนะคะ ที่สามารถเห็นในส่วนของท้องฟ้าชิลๆได้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวเบาะอุ่นร้อนนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ตัวเป่าลมคออีกด้วยค่ะ แล้วก็ตัว Air Guide นะคะ ปิดไม่ให้ผมค่ะปลิวเข้ามาเบาะคู่หน้าทั้ง สอง ตัวนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้า พร้อม Memory Package และสำหรับ Option พิเศษสำหรับคันนี้นะคะที่ SLK สองร้อย คันอื่นๆไม่มี นั่นก็คือกล้องถอยหลังค่ะ ที่สามารถกะวงล้อนะคะ ดูตามพวงมาลัยได้เลยค่ะคุณผู้ชม มีไฟ Ambient Lighting ในห้องผู้โดยสารอีกด้วยนะคะ และรถคันนี้ค่ะก็เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าน้อยจริงๆ กับราคาสุดพิเศษเลยค่ะ ที่ BenznK ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนกับอีก เก้าหมื่น บาท รถสวยๆ เลขไมล์น้อยๆ แล้วก็สีพิเศษแบบนี้อยู่ไม่นานต้องรีบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยถูกใจไหมคะ กับสีแดงจี๊ดๆแบบนี้นะคะ ต้องรีบจองให้ทันนะคะ กับราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท กับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าน้อยมากๆกับ SLK สองร้อย คันนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่ BenznK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ